อันนี้ท่าอะไรวะ
ตึงขา
ท่าทำขนมครก อันนี้ได้สูตรมาจากไหนครับเนี่ย สูตรขนมครกป้าย้อย ในส่วนไหนวะ
มาละ
ตรงไหนอ่ะอ๋อตรงนั้นเหรอ
เห็นแล้วที่หนึ่ง
นี่เหรอ